ก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด สำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม พร้อมเปิดห้องเรียนธรรมะอีกครั้ง โดยได้เผยโฉม สิบสอง ตัวแทนเยาวชนที่จะเข้าร่วมโครงการ ซึ่งได้ผ่านการคัดเลือกจากผู้สมัครกว่า หกพัน คนทั่วประเทศ ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา โดยเหล่าว่าที่สามเณรจะได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา สี่ สัปดาห์ ณ สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรม ไร่แสงงาม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเหล่าสามเณรน้อยทั้ง สิบสอง รูปจะได้เรียนรู้และฝึกฝนภายใต้แนวคิดกตัญญูคู่ความดี หลักธรรมที่จะน้อมนำให้ระลึกถึงคุณค่าของผู้มีพระคุณ ในโอกาสนี้ ธนาคารกรุงเทพ ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม โดยคุณพจนีคงคาไลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ธนาคารกรุงเทพมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสได้ร่วมโครงการและก็ได้ช่วยกันสร้างสังคมแห่งคุณงามความดี โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดกตัญญูคู่ความดี เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับสังคมในยุคปัจจุบัน การทำให้สังคมที่จะอุดมด้วยคนดีก็จะต้องมีคุณธรรมที่เป็นพื้นฐาน การเป็นคนที่กตัญญูและก็รู้บุญคุณ ประเทศชาติของเราจะเจริญเติบโตไปได้อย่างแข็งแรงเนี่ย เราต้องมีทั้งคนดีแล้วก็คนเก่ง มีความรู้คู่คุณธรรม ซึ่งเราไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้อะค่ะ
ร่วมติดตามการเรียนรู้หลักธรรมแห่งความกตัญญูกตเวที ของว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คนได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทาง True Vision ช่อง Reality TrueID True Vision Now และแอปพลิเคชันสามเณรปลูกปัญญาธรรม